ที่หลายๆคนนะคะอยากให้ซ้อเนี่ยทำลิปออยสีดำเราก็แบบอ่ะทำลิปออยสีดำ
ไปคิดธีมกันมา
ก็ไปคิดธีมคอนเซปต์กันมาก็เลยได้เป็นแบบสีดำชมพู
ก็ต้องบอกว่าไม้เนี้ยมีอายุประมาณ20,000 ปี
แล้วคุณนะ
ในละครไงในการ์ตูน
อ๋อ โอเคในการ์ตูน
เดี๋ยวเราจะมีนิทานให้ดูด้วยในช่องเลิฟ
อ่ะต่อเล่าให้ฟังทีนี้ใช่ไหมคะพอทุกคนเนี่ยแบบมันเป็นลิปออยสีดำปุ๊บเนี่ยแล้วก็น้องเขาทาสีชมพูทุกคนเนี่ยการจะให้ดูวันนี้คือการทาตั้งแต่ตอนเช้าใช่ไหมและการก็ออกไปกินข้าวมา2รอบแล้วนะออกไปกินข้าวหน้าบ้านมา2รอบทุกคนดูสีปากการยังไม่หลุดเลยอะ เนี่ย
ชมพูลิ้นกระต่าย
มันคือชมพูลิ้นกระต่ายที่ถูกต้องมากแต่ว่าความฉ่ำคือหายไปแล้วนะเพราะว่ากินข้าวไป2รอบแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะเติมให้ดูอีกรอบนึงคือ ใครแบบสายชมพูลิ้นกระต่ายจะชอบสีนี้มาก ทาให้ดู
ใช่
ทาอีก ทั้งบ้านนะเป็นของการ์ดหมดละ ลิปออยสีดำอะทาดา นี่ทุกคนอ๋อแล้วก็การเห็นคอมเมนต์คือน้องบอกว่าพี่ขากลัว glitter มากทุกคนเราไปดูคลิปการล่าสุดเนี่ยเพิ่งลงเลยใครอยากเห็นรีวิวชัดๆแบบฉ่ำๆเลยใช่ไหมไปดูเลยล่าสุดพี่เพิ่งลงนะคะ
เป็น glitter พิเศษ
คือเขาเป็น glitter พิเศษคือทาไปปุ๊บอะคือมันจะไม่เห็น glitter เม็ดใหญ่ๆเรียงๆกันนะแต่ว่า
ผมขออธิบายอย่างนี้คือเวลาตอนที่ทำใช่ไหมครับ glitter เนี่ยพอเวลาทาถ้าเราใช้ glitter เม็ดขนาดใหญ่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือทาไปอ่ะมันจะไปตกในร่องปากแล้วทีเนี้ยพอคนแบบมองแค่เนี้ยก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีเม็ด glitter กองกันอยู่
นี่ให้ดู
ฉะนั้น Love Potion ทีม R&D Love Potion ก็เลยสั่งโละใหม่สีดำมันก็เลยแบบใช้เวลานานมากพอโละใหม่เสร็จเราก็ไปหาตัว
ใช่
glitter ที่เป็นเม็ดละเอียดมากที่สุดในตลาดมันก็เลยนานมากๆในการนำ
นี่
เข้าเม็ด glitter นี้เข้ามา
ใช่
ฉะนั้นพอทาไปเนี่ยมันก็จะไม่ไปกอง
คือจะบอกว่าที่ทุกคนพิมพ์กันมาอยากให้ทำสีดำอยากให้ทำสีดำใช่ป่ะคือเราอะ dev สูตรก่อนหน้านี้อีกเพราะว่าอยากทำทุกสีไง
เดฟก่อนทุกคนพิมพ์
dev ก่อนที่ทุกคนพิมพ์เพราะว่า
แต่พูดว่าได้
ก่อนที่ พูดไม่ได้
เดี๋ยวไม่ spoil
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้อ่ะทีนี้พอได้เป็นคอนเซปต์สีดำชมพูเนาะด้วยความที่มันทำออกมาเป็นสีชมพูเราก็เลยทำเป็นคอนเซปต์ดำชมพูอ่ะแล้วก็เป็น Magic Lip Oil เนาะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่แค่นี้เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคือธีมคอนเซปต์เนี้ย บอกเลยว่าน่ารักมากเนี่ยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
เฮ้ยทุ่มหนึ่งเราก็ต้องลงนะการต้องลงไป
ทุ่มหนึ่ง
confirm กราฟิกด้วย
ใช่เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเนี่ยพวกพี่จะลงรูปกันแล้วเดี๋ยวทุกคนคอยดูเลยพี่การ์ด
จะเห็นคอนเซปต์ทั้งหมด
ใช่พี่การ์ดที่
อุ้ยแต่เรามีตัว secret อยู่
ใช่ใช่กูพูดก่อนได้ไหมว่ามีใครบ้าง
โอเค
<laughs> มีพี่การ์ดพี่จุมา พี่บูม พอแล้วไม่พูดแล้ว
ไม่พูดแต่ก็พูดหมดเลย
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่เดี๋ยวมีคนใหม่ด้วย
คือมันมีคนใหม่ นี่บอกให้ spoil พรีเซนเตอร์หน่อยค่ะ เนี่ยคนพิมพ์
ใครพิมพ์เม้นลมปะเนี่ย
เม้นลมเม้นลมไม่มี
ไม่มีลมไม่มีลมผมอ่านจริงโอเค
ยัง เทศกาลบ้าน Love Potion เขาจะ spoil พรีเซนเตอร์กันวันที่26 กรกฎาคมค่ะทุกคน
มองแผนกันทั้งห้องเลย
เฮ้ย
เรามีอะไรให้ทำเยอะมาก
เราไม่ได้พรีเซนเตอร์เราเรียกว่าตอนนี้เราอยู่ในบ้านเวทมนต์ดีกว่านี่เพราะว่าคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ธีมเวทมนต์เราอยู่ในบ้านเวทมนต์ซึ่งบ้านเวทมนต์ของเราเนี่ยจะลงใน1 ทุ่มวันนี้ เฮ้ยไม่พอรอบนี้เรามีนิทานด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมมีรูป spoil หนึ่ง
มีรูป spoil มีรูป spoil
วาดมือ
ทุกคนดู
เดี๋ยวนะ
คอนเซปต์น่ารักมาก
ให้ดูอะไรรั้วไหมรั้วไหม
ให้ดูรั้วให้ดูรั้วให้ดูรั้วของ บ้านเวทมนต์พวกเรา
ให้ดูรั้วให้ดูรั้ว
นี่ทีมกราฟิกกำลังวาดรูปกันอยู่ มีใครอยากเห็นไหม
รั้ว
เดี๋ยวพี่ซุงเปิดให้ดูเป็นรั้วของบ้านเวทมนต์พวกเรานั่นเองอุ้ยสวยมาก มึงสวยมาก
แค่นี้ไปดูก่อน
นี่ทุกคนบอกเลยว่าเราจะมีนิทานเราจะมีการ์ตูนเราจะมีแบบหลายแบบมากใครซื้อคอลเลกชันนี้ไปคือไม่ผิดหวังเพราะว่าตั้งใจทำกันจริงๆอ่ะไปดู
อ่ะ
เอายัง
เอาไปดูแค่รั้วไปดูแค่รั้ว
นี่ให้ดูรั้วให้ดูรั้ว
ตรงนี้อ่านลากมาบั๊บโอเค
นี่ให้ดูรั้ว
วาดมือวาดมือ
วาดมือนะวาดเอง detail แบบน้องวาด เองทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอดูนะ
วาดเมื่อกี้
เดี๋ยวทุกคนรอดูรูปเลยนะอันนี้คือบ้านเวทมนต์ของพวกเรา
จะเป็นแบบนิทานนิดนึงเฮ้ยอย่าเปิดผิดนะเปิดเห็นรูปการ์ดนะ
ของ Love Potion อ่ะเดี๋ยว จะคิดว่าไม่ได้วาดนี่น้องๆทีมกราฟิกการวาดนั่งวาดกันเองโคตรน่ารัก
วาดอยู่ตอนนี้ก็วาดอยู่
วาดสวย
06ขายวันไหน
ก็ทีมเราอะวาดสวยกันหมดอะ
ทีละอย่างทีละอย่าง
ทุกคนน่ารักมากมีอีกไหมมีอีกไหม
มี
เดี๋ยว spoil ให้ดูเดี๋ยวจะเริ่มลงแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยว1
spoil นี้ไหม
ทุ่มเดี๋ยวพี่การ์ดพี่กงพี่การ์ดพี่บูมพี่รัชชี่ลงรูปกันโอ้โหโคตรสุดวันนี้
spoil นี้ไหม
อุ๊ย ไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวจะลง1
ทำไมอ่ะ
ทุ่ม
เอานิดนึงอ่ะ
นิดนึง อะไรเนี่ย
ก็ spoil ไง
spoil เหรอ
spoil แค่นี้
ใครอ่ะอันนี้
ชอบเล่นอะไรที่แบบคนดูไม่รู้ มีอันไหนอีก
อะไรคุณทำอะไรเดี๋ยวเราต้องไปกันแล้วเนี่ย
จะเอาอันไหนมาอันนี้ก็เอาไหม
หุยอันนี้
มึงจะให้กู spoil อะไรเดี๋ยวกูเยอะไปหมดเลยหรือว่าอย่างนี้อย่างนี้
เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ได้คนจะ เขาจะรู้คน
ทีละนิดทีละหน่อยทุกคน
ดูจะรู้ไหมอ่ะ
เอาไปประกอบเป็นจิ๊กซอว์ เอาเฮ้ยเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเต็มเครื่องกูเลยเนี่ย
มัน
นี่เนี่ยนะนี่
อ๋อมันหลุดไม่ได้เพราะมันคือคอนเซปต์
มันหลุดไม่ได้ ใช่ใช่ใช่อันนี้ให้ดูนี่อุ้ย
ไม่แกแล้วแกรู้ป่ะทุกคนคือมันมีเรื่องราวนะเว้ยเรื่องราวคืออะไรรู้ป่ะบังเอิญมากบังเอิญตรงไหนรู้ไหมคือทุกคนใครดูเรื่องสืบสันดานป่ะ
อ่ะผมดู
ตอนนี้กำลัง mass เป็นหนังไทยที่เข้า Netflix แล้วตอนนี้กำลัง
ใค
mass
รดูสืบสันดานบ้างใครดูแล้วปะ
ใครดูป่ะ นี่พวกเราไม่ได้มาโปรโมทหนังนะแต่จะเล่าให้ฟังคือพี่ดูแล้วพี่ชอบเว้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปดูเป็นหนังไทยที่แบบ
ดูแล้ว
สนุกอะแล้วความพีคคืออะไรรู้ป่ะ
หนูดู
คือหนังอะเขาจะดำเนินเรื่องด้วยมันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือผีเสื้อ
อ่า
แล้ว
ยังไง
มันพีคตรงไหนรู้ไหมคุณ
ยังไง
มันตรงกับคอนเซปต์ของฉัน ถ้าใครแบบเฮ้ยพี่ผีเสื้อ
นะนี่นะบอกใบ้นิดนึงอ่ะบอกใบ้
ได้
ค่อยๆเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆ
คนดู ไม่ใช่คือ lip oil อ่ะแพ็กเกจ lip oil ของเราอ่ะทุกๆอันเนี่ยมันจะมีผีเสื้ออยู่ตรงนี้คืออันเนี้ยมันเป็นดอกไม้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีผีเสื้อตรงนี้
ผีเสื้อนี้กลางวันกลางคืน
ผีเสื้อนี้ไม่มีกลางวันกลางคืนเลย
<laughs> ผีเสื้อเราเอง
ผีเสื้อเราเอง
เป็นผีเสื้อเราเอง
อันนี้คือจะมีผีเสื้อซึ่งกล่องนะคะหน้ากล่องทุกกล่องของ lip oil ก็จะมีผีเสื้อเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีผีเสื้อซึ่งการจะบอกว่าผีเสื้อตัวนี้แหละมันเป็นตัวที่จะบอกว่าคอนเซ็ปต์อันเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ product lip oil อย่างเดียวมันอาจจะมีอะไรสีดำ
เฮ้ยคุณเยอะแล้วเนี่ยคุณบอกผมอย่า spoil อ่ะ
มันอาจจะมีสีดำอะไรขึ้นมาอีก
คือชื่อคอนเซปต์ก่อนชื่อคอนเซปต์บอกว่า
เพราะอะไรคุณเปิด motion เลย
เอาอีกเหรอ
คุณเปิด motion เลยเดี๋ยวพี่เปิดให้ทุกคนดูแล้วทุกแกจะตื่นเต้นมาก
หมดเฮียบอกคนอื่นหมด
นี่ทุกคนดูถ้าใครที่ดู motion แล้วบางคนอาจจะแบบ ดูไม่จบ อาจจะแบบเอ๊ะไม่ได้เอะใจอะไรใช่ไหม
เราใส่แบบปริศนาไว้
เราใส่ detail ลงไปดูนะ ดูนะ โอ้ เห็นกันยังเห็นกันยัง เดี๋ยว ดูตอนจบนะ
คือในแต่ละช่วงจะมีคำใบ้อยู่นิดหน่อย
นี่ เดี๋ยวดูนะอันนี้คือสีดำใช่ไหม นี่ เอ๊ะ <laughs> คำใบ้คือมันมีผีเสื้ออยู่ตรงนี้แล้วทุกคนดูนะ บิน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  to be continue แปลว่าอะไร
รอติดตาม
ถูกต้อง
ชม
มีผีเสื้อแล้วก็มี to be continue ก็คือแปลว่า
ยังไม่เสร็จ รอติดตามดูก่อนหมายถึงว่าให้ดูในคลิปนี้แหละ
รอดูคลิปนี้นะแล้วทุกคนดูดีนะ
หยุดกันหยุดให้โดน
Love Potion แล้วก็เป็น
หยุดนี่เดี๋ยวเปิด ตอนท้าย
Love Potion แล้วก็เป็น Galaxy
เราบอกคำใบ้ไว้ก่อนแล้วกัน
คำใบ้ก็คือทุกคนดูผีเสื้อตัวนี้ไว้นะแล้วคือที่พีคคืออะไรรู้ไหมหนังอ่ะเพิ่งมา on ไม่นานมานี้ใช่ปะแล้วหนังก็ mass เว้ยแล้วมันเป็นผีเสื้อเหมือนกันเลย
ทุกคนจำคอนเซปต์นี้ไว้จำคอนเซปต์นี้ไว้นะมันคือตอนจบคลิป
ทุกคนดูคอนเซ็ปต์นี้ไว้
เนี่ยคอนเซปต์นี้เนี่ยตอนจบคลิปพอดีเลย เป็นกาแล็กซี่เอาบอกใบ้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะค่อยๆแบบ
บอกใบ้ ไว้ก็ไม่เมื่อกี้มีคนพิมพ์ว่าแบบเอ้ยมันมีอะไรหายไปนะ ในน้ำหอมอ่ะ เมื่อกี้มีคนพิมพ์ไม่พอแล้วไม่บอกแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันเดือนหน้าทุกคนแต่บอกแค่นี้แหละว่าคอลเลกชันสีดำของเราอ่ะไม่ได้มาแค่
เอาอีกเหรอ
lip oil สีดำนะ แล้วก็ เฮ้ย มีคนรู้ อ้าวโอเคพี่เหมือนพี่เฉลยเลย
ไม่เห็นหรอก
<laughs> ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
มีหลายอย่างอาจจะถูกแค่อย่างเดียวแต่มีหลายอย่าง
ถูกโอเคทุกคน ต่อ
lip oil เปลี่ยนค่าตาม pH ครับแต่ว่ามันจะเป็น pH สีชมพูพอไปโดนกับสีดำที่เป็นสีที่มันอยู่ในตัวเนื้อ oil อยู่แล้วมันก็กลายเป็นชมพูลิ้นกระต่าย
ใช่เดี๋ยวพี่ท้ายดูเดี๋ยวอีกแป๊บนึงพี่ไปแล้วตอนนี้ 6:40 แล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทุกคนรอดูคอนเซปต์เดี๋ยวถามน้องดิ
มาสีลงสีลุง
ถามน้องซิว่าเราจะเริ่มลงกันตอนกี่โมงเฮ้ยอยากให้ทุกคนดูอีกอะมีอีกไหมมีรูปให้ดูอีกไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น
คือพี่ภูมิใจมากเพราะว่าไอ้ภาพที่เราวาดกันอะทุกคนวาดลายเส้นกันเองหมดเลยน่ารักมาก
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวทาให้ดู ชอบไหมชอบไหม น่ารักไหมคอนเซปต์นี้สีดำสวยมากจริงทุกคนคือตอนแรกอะไม่ได้คาดหวังว่าให้มันสวยแบบตะโกนขนาดนี้เพราะว่าทีม
นี่แบบนี้วะ
RD การ์ดอะคือบอกกันมาเลยว่าจะทำสีดำอะมันค่อนข้างยากนิดนึงนะ
ยากยาก
เพราะว่าตัว pigment สีดำอะค่ะเวลาทามาแล้วมันจะติดชมพูโทนดำแต่ว่าอันเนี้ยคือทำกันหลายรอบมากแล้วแบบได้มาเป็นแบบเนี้ย
อ่ะรู้ละรู้ละ
คือภูมิใจมากแล้วก็ไอ้ glitter ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ glitter มันไม่ได้ใหญ่เลย glitter มันแบบเล็กๆทุกคนลองดูที่ช่องการ์ดได้เลยนะการ์ดลงรีวิวไปแบบสีสวยมากจริงอันนี้คือการ์ดทาตั้งแต่เช้าแล้วแบบเนี่ยเห็นปะมันทิ้ง
glitter เป็นแบบละเอียด
stain นะคะสำหรับใครที่แบบอยากทา lip oil แต่ว่าไม่อยากเติมบ่อยบางทีชอบอยากให้สีมันติดสีเยอะๆกันว่าสีดำอ่ะ
อันนี้ได้ปะบอก
อุ้ยอันนี้ก็ถูกต้องนะอันนี้ได้อันนี้บอกได้
ได้อยู่บอกได้อยู่ ที่แรกนะเนี่ยที่แรกนะเนี่ย เดี๋ยวผมกลับรูปให้ทุกคนจะได้อ่านออก
เขาเรียกว่า
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยเออค่อยๆปล่อย
Secret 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 ทุกคนภูมิใจแน่ถ้าแบบกดทัน
อ่ะ
นี่เฮ้ยนี่เห็นผีเสื้อตัวนี้ไหม
<laughs>
นี่ผีเสื้อตัวนี้ที่พี่การ์ดบอก
เอ
จำได้ไหม
อ อันนี้คือ main idea อันนี้คือแก่นเลยต้องบอกว่าอันนี้เรากำลังเฉลยหัวใจของ
แก่เลย
Love Potion ในช่วงนี้
ใช่แต่
คือคำว่า Black Collection นะครับ Collection แปลว่าอะไรวะ
คอลเลกชันคือแปลว่าไม่ได้มีแค่
สมมติการ์ดสะสมของเล่นเนี่ยการ์ดสะสมเป็นทั้ง collection แปลว่า
ก็คือสะสมหลายๆอย่าง
Black แล้ว Black Collection แปลว่าอะไร
คอลเลกชันนี้ก็มีหลายๆอย่างที่เป็นสีดำ มึงอาจเฉลยไอ้อ้วน <laughs> ทุกคนเรามารอลุ้นกันว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่เป็นแบบ
ตลกตลก อืม
Black Collection อ่ะมารอลุ้นกันแต่ว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็คือจะต้องเป็น
glitter มันจะเข้าปากอันตรายไหมคะ
อ่ะเล่าให้ฟัง
ทุกอย่างของ Love Potion นะครับที่อยู่บนริมฝีปากเป็น food grade ทั้งหมด food grade หมายถึงว่าสามารถกินแล้วก็กลืนเข้าไปได้ไม่ส่งผลอันตรายต่อร่างกายเพราะว่าผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าน้ำหอมอ่ะผมพูดเลยนะน้ำหอมอาจจะมี2เกรดแบ่งง่ายๆเป็น
ใช่
fragrance กับเป็น flavor fragrance เนี่ยคือน้ำหอมที่ฉีดตัวพวกนี้พอเข้าปากปุ๊บมันจะรู้สึกแบบแปลกๆมีกลิ่นฝาดขมแล้วก็มันจะทำปฏิกิริยากับร่างกายแต่ว่าน้ำหอมอีกประเภทหนึ่งก็จะเรียกว่าน้ำหอม
อืม
flavor น้ำหอม flavor ก็คืออย่างเช่นเรากินหมากฝรั่งเราเคี้ยวไปได้กลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็มีรสชาติด้วยอันนั้นคือน้ำหอมที่เป็น flavor ฉะนั้นพวกนี้เป็นน้ำหอม
อืม
flavor หมดเลยก็คือเหมือนน้ำหอมที่อยู่ตามหมากฝรั่งตามอะไรเงี้ยครับมันสามารถกลืนเข้าไปได้เลย
อืม
test แล้วผ่านแล้วขอดูใบได้
ถูก ถูกอ่ะเดี๋ยว
หายห่วง
spoil ให้ดูอีกใครที่แบบว่าไม่ทันไลฟ์ใช่ไหมคะลองไปดูในช่องพี่การ์ดก็ได้พี่การ์ดลงไปแบบชัดๆเลยนะทาให้ดูชัดๆเลยแล้วก็ให้ดูแพ็กเกจใกล้ๆเห็น glitter ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ซออย่า spoil เยอะเดี๋ยวกดไม่ทัน
โอเคพอแล้วไม่ spoil ละพอ
เอา04พี่กรณ์ไป
พอแล้วไม่ spoil แล้ว
แปล
ไม่ spoil แล้วนี่ขนาดยังไม่ได้ spoil พรีเซนเตอร์เลยเนี่ย สบู่ไม่ผลิตแล้วเหรอคะ ตอนนี้สบู่น้องกำลังพัฒนาสูตร
spoil ไหมล่ะ จะ spoil ไหมล่ะสบู่อะ
ตอนนี้น้องกำลังพัฒนาสูตรเป็นเจลล้างหน้าค่ะ มีปลายทางไหมมีเจอกันวันที่3
มี
สิงหาคม อุ้ยจะ1 ทุ่มแล้วพี่ต้องไปแล้วทุกคน
ที่นี่ครับ เจอกันที่นี่เลย2 ทุ่มตรง2 ทุ่มตรง
หอม เดี๋ยว พี่ต้องไปแล้วทุกคน เพราะว่าพี่ต้องไปลงกันต่อ เดี๋ยวพี่ต้องไปลงงานกันต่อ ซุงกดเข้ากลุ่มหน่อย จะถามน้องเสร็จยัง ไหนดูซิค่ะครบ
น้ำหอมมาไหมคะ น้ำหอมมาครับ น้ำหอมพี่กรณ์แล้วก็น้ำหอมกลิ่นใหม่06แต่ว่ายังไม่มี05เพราะว่า05เป็น secret อีกอันหนึ่ง
ทุกคนพี่อยากให้เห็นเซตพี่มาก
ยังไม่บอกยังไม่บอกค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวพี่กำลังจะลงวันนี้ ทุกคนคือมันน่ารักมาก
กายจะทำอะไรกายจะลงให้คนอื่นดูก่อนนะ
ทุกคนทุกคนใครแบบเห็นแล้วพวกแก
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยไอเมย์คือสวยอะคือ
ให้ดูแบบหูกับพื้นหลังหน่อยไหม
ทุกอ่ะ
ไม่ อุ้ย
อุ้ย ขอแอบดูของคนอื่นดิ
06ผู้ชายใช้ได้ครับ04กับ06เนี่ยผู้ชายใช้ได้เลย
ขอแอบดูของเพื่อนก่อนดิ
เป็นยูนิเซ็กผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้
ขอแอบดูของเพื่อน โอ้โห
ถึงปะ
ตายดีกว่า คือแบบเห็นปุ๊บแล้วคืออยากกดเลยอะดูของไอ้บูมดีกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรมั้ง
อุ้ย
เฮ้ย ไอ้บูมสวยมาก
เมื่อกี้คนเขียนว่าสบู่สีดำหรือเปล่า
หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย น่ารักมากค่ะ
ลงเลยใช่ลง
งั้นไลฟ์เครื่องซุงได้ไหมเดี๋ยวการดจะลงเครื่องการ์ดไลฟ์ในเครื่องซุงได้ไหม ทุกคน
ได้มันก็ต้องลงแล้วขึ้น
งั้นแป๊บนึง เดี๋ยวไลฟ์ในเครื่องพี่ซุงก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอลงก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ